เหงาเหงา
ฝนตกบ่เปียก
ทำอะไรกัน
เปียก
ฝนเปียกบ่หนาวบ่หนาวอู้อู้อู้อุ้ยหนาวแห้งบ่
โอ้ยห่มผ้าให้แน่
ผมก่อนผมให้ก่อน
ผมมีผ้าเด้
ผมให้ก่อนมันหนาวหนาวหนาว
มาหลายมื้อแล้วบ่มีผ้าบ่มีผ้าใส่บ่มีกางเกงใส่
บาดอาจารย์ยา
หนาวหนาวแห้งเนาะ
ส่งเด้มีบ่อาจารย์
ส่งมีบ่ส่งส่งส่ง
มีกางเกงบ่ได้ถามเบิ่ง
นี่กางเกงอีกกางเกง
เออกางเกง
นี่นี่นี่
นี่
เอาปาด
บาดเต็มมือมาโก้แท้โอ้ตั้งหลายโต้ตัวนี้
เอาอีก
เปิดติโถ
ขอเจ้าตัวนี้เด้อ
เออขอ <laughs> อ่ะเอาให้เพิ่นไปใส่ไป
ให้ใส่
ผมอยู่หลายมื้อแล้วบ่มีผ้า
หลายมือกางเกงใส่
ใส่
เด้ออ๋อ
เอ้าให้ดีบ่ที่เนี่ย
ห้องให้
ให้ห้องให้ดีบ่ที่เนี่ย
อีกแล้ว
ให้อีกแล้ว
ให้เฮ็ดหยัง
ภูมิใจดีใจ
ดีใจโอ้
ให้แล้วบ่ที่เนี่ย
ให้เอาบาดเทื่อนี้
ดีใจโอ้ดีใจแห้งโอ้ได้กางเกงใส่ผ้าห่มได้แพร่ได้แพร่ห่ม
ผูกเอวผูกเอวไปถ่าอาบน้ำไปถ่าอาบน้ำ
อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมคิดฮอดบ้านบ่
เอาถ่าอาบ
คิดฮอดบ้านดีเนาะคิดฮอดบ้านแล้ว
เรียกน้องสาวเขาเนี่ยมานี่
เอาคิดฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอาจารย์ป้อมคิดฮอดบ้านแล้วให้
ซื้อผ้ามาฝาก
เอาเป็นจังไดล่ะบัดเทื่อนี้คือให้
เอาขี้เกียจมงแพ้ให้หน่อยถามหน่อยแล้วขี้เกียจมงเร็ว
เป็นจะได
ฮะ
หนาวแล้วบ่
ลุกเกินอาจารย์ป้อมลุกเกิน
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
โอ้ยมาเครียดนี่หยังเนาะ
เครียด
เครียดเครียดเท่านี้จ้ะ
ฟันหักผู้ว่าแต่ละ
เปิดมัดเอวผู้ว่าตัวนี้ผู้ว่าป้อมผู้ว่าป้อมเปิดดิโถ
โอ้ยคือลายใส่กันแท้เนาะบาด
เอานี่กางเกงมีเปลี่ยนแล้วบัดนี้
สวัสดีครับก่อน
นี่ยังละบัด
<laughs>
เพราะว่า
เอาแพ้ภาษาหน่อยขี้เกียจมง
ถามมา
ลูกตัวนี้ลูกหลานน้ำให้จังไดไปจังไดตาเซ่เขา
เกง
ตาเซ่เขาบ่
เปิดโอ้อืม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 
หลายเด้อเอามาให้ใส่ให้นุ่งถือใจมากหลายลูกหลานเอ้ยเราอะตัวนี้ก็มา
เอาแพ้
มาอีหยังมักแห้งมักแห้ง
สามใดมาเนี่ยอาจารย์
สามอะไรเนาะบัด
แค่ แค่นี้เด้อ
สามตัว
ตัวไหนล่ะ38บ่
เนี่ยเป็นแปด
6 7 8
38
8 8 8 38
สามตัว
โอ้
สามตัว
38
เป็นแปดพุ่นนะ
โอ้ผ่าสามเพิ่นว่ากางเกงสามตัว
อืม เออ
เออ
นี่ดินี่ดิ
แค่หนึ่ง
เออ
เอาให้ล่าง
เออในถุงนั่นของใส่สบู่ยาสีฟันเราบ่
เอาแก้วแก้วแก้ว
สบู่เอานกถุงให้เราเลยสบู่ก็มี
เอามาทันแล้วตัวนี้เนี่ย
เอายังมีอีกบ่เนี่ย
มี
เปิด
เสือให้พ่อมาที่นี่
เสียครับ
หันหลังมาเบิ่ง
ภูมิเซอร์วิส
สีขอรภูมิเซอร์วิส57โอ้โห
สีขอสีขอภูมิเซอร์วิส
อะไรน่ะ
อุ้ย57แต่เดี๋ยวนี้เอ้า
สีขอรภูมิ57
เออ
ตัวที่คอยบอกได้คอยบอกว่า56ตัวนี้มัน57
บ่แม่น
บ่
บ่แน่เนาะบ่แน่
บ่แน่บ่นี่
บ่แน่
บ่
บ่แน่บ่ออกบ่บ่แน่ นี่
โอ้
นี่
อ้าว
เสือแดงได้บ่นี่
ยามาฮ่า
ถือใจบ่เนาะเนี่ยนะ037
โอ้สบู่อีก
เนี่ยสบู่อีหยัง
สบู่อันใด
เออสบู่มีอดสบู่
อาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมเห็น037บ่อยู่นี่มึงในแขนเสียมึงมี037บ่นี่
นี่บ่
037ซอกมึง
นั่น
037
โอ้037
เอาปิ้นพี่น้องมึง037นี่ไหม
037
นี่ไหม037นี่ไหมเห็นบ่037บ่นี่
037เคยออกแล้ว
นี่นี่นี่
037
นี่
037
มันถือเลขเพิ่นตรง
ถือเลขเพิ่นซะแล้ว
เพิ่นพอดีมั้งถือของเพิ่นพอดี
คิงคักบาท
นี่
ตรงกันคักได้เลข
นี่เด้อ037730
เยี่ยม เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน
037
เยี่ยม เออ
อ้าวโอเค
นี่
จุงตักขนมปะเนียงแซมไส้
เออ
อ้าวเดี๋ยวไปเชง
สบายเชง
เดี๋ยวว่าชิง
อ่ะ
โอ้
ที่เจียมหมูไม่ได้มาเปลี่ยน
แปด
แปด
แปดแล้วบ่
38
38 38
38
แปด
ติ้ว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 
ล่
ลาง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 
ลาง
38ลางเออ
หัวฟันธง
ฟันธง
เออ
อืม
ตัวใดเนาะไหนหนึ่งรวมกันเป็นแปด
แปด
รวมกันเป็นแปด
แปด
นั่นแปดหก
หก
386บอก
หกแล้ว
ปึ้ง
โอ้
865
865
865
อาจารย์ยาแป้ให้ฟังเบิ่งน่ะ
865
865บ่
มาอยู่นี่จะเป็น จะบอกเป็น 865 แม่นจะมาอยู่นี่เป็น 865เป็นของตาเนาะ
นี่มื้อนั้น
นะครับ มาอยู่นี่เพิ่นจะบอก 865
เมื่อวาน
หมู่บ้านก็บอกตัวนี้เลย
หัว
ฟันธง
ช่วยไหม
ถ้ามาอยู่นี่ก็จะบอก 865
เด้อพี่น้อง
ถ้าอยู่ศาลหลังไม้นี่
อาจารย์ป้อมฟันธงแล้วนะครับ
เมื่อวานก็บอกตัวนี้นะครับอยู่ที่นี่
ศาลหลังไม้จะบอก 865
คนละหมองนี่
ก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลข
สองที่นี้เลข
เป็นตัวเดิม
38 ล่าง
จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์
จักเปอร์เซ็นต์
จักเปอร์เซ็นต์ให้จักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
เมื่อวานบอก 3 ล้าน
เปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์
เมื่อวาน30,000
3
3
0 0 0 0
30,000ครับ
30,000%
30,000%ครับพี่น้องครับงวดที่แล้วกับ30,000ด้วยกันเด้อพี่น้องครับ30,000เด้อโอ้โหมาตรฐาน
ป้ายนะครับได้เสื้อผ้าแล้ว
โอ้กำนันกำนันกำนัน
ครับ
โอ้โหเป็นกำนันตัวนี้
ได้เสื้อผ้าไหมแล้ว อาจารย์ป้อมนะครับ บอกอยู่ศาลหลังไม้ก็คือ 865 กับ 38 เด้อพี่น้อง
เอาสิไปใส่ละมาเท่นี่
แต่ละที
ไปอาบน้ำบ่
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำไปสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ